โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เข้าสู่รายการเชฟน้อยหอมชวนหิว ตอนนี้เราจะมาทำเมนู หมูแซนด์วิชกับไข่ต้ม โอเค เราจะไปซื้อของที่ตลาดกันนะคะ
อืม
โอเคค่ะใส่เงินไปด้วย
เอาเลยจะหลอน
เอาเนื้อหมูกับไข่นกกระทาค่ะ
นี่นะเจ้าเนื้อหมูยี่สิบบาทครับ
เอาไปค่ะ ยี่สิบบาทค่ะ
ส่วนไข่นกกระทานะ นะคะอืมนี่นะเจ้าไข่นกกระทา
เฮ้ย
กี่บาทคะ
สิบบาทจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
อุ้ย
โชคดีนะเจ้าหลานโอเค เรามาถึงที่ครัวกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะ เราจะมาหั่นหมูกันนะครับ กับหั่นไข่นะครับ อันดับแรก
อุ้ยปวดฉี่เขาไปฉี่กันนะคะอย่าเอาหน้าจอมาอยู่ตรงที่ฉี่นะคะ
นี่นะครับ เนื้อหมูเราจะมาหั่นกันเลยนะครับ
อืม อืม
เริ่มหั่นแบบเป็นห้าลูกเต๋านะครับ
อืม
เริ่มหั่นแบบเป็นห้าลูกเต๋านะครับ
ครับ
นี่นะครับเสร็จแล้ว
อุ้ย
เนื้อหมูไปล้างโอเคเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
ได้เนื้อหมูวางไว้ในจาน
ฉี่เสร็จแล้วค่ะ
ส่วนไข่นี่เราจะเอามาหั่นกันนะครับ
ต้มต้มหั่นแล้วต้มค่ะ
เราจะเอามาต้มก่อนนะครับ
แล้วค่อยหั่นค่ะ
ปิดฝานะครับ
มันจะนิ่มกว่านะคะ
เปิดไฟนะครับ
อืม
โอเคเสร็จแล้ว ไข่ต้มเสร็จแล้วนะครับ เอาใส่จาน
เราจะมาผ่ากันเลยค่ะ
ใช่ครับเราจะมาผ่าไข่ต้มนะครับเราจะมาผ่าไข่ต้มกันเลยอ่าโอเค อันดับแรก
มาหน้าจออยู่ตรงนี้นะ
ต้องเตรียมมีดนะคะ
อืม
เตรียมมีดนะครับ นี่พอเตรียมมีดเสร็จเราก็ค่อยๆหั่นนะครับ
ชิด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 
นี่ครับได้แล้วครับ ไข่ต้ม
อืม
โอเค เราจะเอาไปให้หมูนะครับ เอาไปทอด เอาหมูไปทอดนะครับ
ค่ะก็จะผัดให้หมูเกรียมนะคะและกรอบ
โอเคประมาณสิบนาทีนะครับ โอเคพอเสร็จแล้วสิบนาทีเรียบร้อย เราก็จะ จัดหมูใส่จานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไข่ต้ม ไข่ต้มที่ต้มเสร็จแล้วจะใส่จานอย่างนี้เหรอครับ โอเค
อืม
ไข่ต้มที่ต้มเสร็จแล้วเราจะมีที่วางไข่นะครับ นี่
อืม
วางไว้ตรงนี้นะครับ
เหมือนหมู
เอาเอาตรงนั้นไปดิ เอาถาดมาโอเค ส่วน ส่วนหมูนะเหรอมาทำแซนด์วิชนะครับ
ค่ะ
แซนด์วิชหมูนะครับ ใส่ชีสไปเคี้ยวง่ายขึ้น ก็แซนด์วิชครับประกบ แล้วก็แปะเข้าไปนะครับ
เป็นอาหารที่ยอดนิยมจากฝรั่งค่ะ
เฮ้ยเอาถาดมา โอเค นี่นะคะ
หรูมากเลยค่ะ
เออแซนด์วิชหล่น ไม่เป็นไรนะครับ โอเค นี่แซนด์วิชนะครับ โอเค พอเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ก็หมู
วางจัดจานให้สวยงามค่ะ
ว้าว
เสร็จปุ๊บก็ไข่ต้ม จากนั้นจัดจานให้สวยงามให้สวยงามนะครับ
แล้วเราก็จะช้อนส้อมมาค่ะแล้วก็เครื่องปรุงรสค่ะ
โอเค พอเสร็จแล้วเราก็จะมาเสิร์ฟกันเลยนะครับ
เรามาดูจากผู้ชิมอันสุดยอดค่ะมาเป็นกรรมการค่ะ ต้องอร่อยแน่เลยอ่ะ เราจะมาลิ้มรสจากกรรมการดูนะคะ อร่อยไหมคะ
คุณว่าหน่อยครับรสชาติเป็นยังไงครับ
อืม ละลายในปาก
โอ้ว้าว
หอม
โอ้ yes
อืม
โอ้ยเย้
อยากกินชิ้นต่อไปหลบไป ช่วยยายหน่อย ยายกัดแล้วเหมือนขึ้นสวรรค์ ว้าว ชีสน้ำมันพ่นออกมาจี๊ดจี๊ดจี๊ดเอาอร่อยที่สุด
แฮมเบอร์เกอร์ ไข่ต้ม
ไข่ลวก
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
อร่อยไหมคะ
อร่อย สุดยอด ให้สิบเต็มสิบเลย
เย้ ไอ้สิบ
เอ๊ะเราจะกลับเข้าครัวกันแล้ว โอเค
เกลี้ยง
ขอ พักแป๊บนึงนะครับพักโฆษณาครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันครับ โฆษณาด้วยสิฟันโคลเกต
<laughs>
ให้ดีทนทาน
อ้าวแล้วเข้าสู่รายการ
โอเคเรามากลับเข้าสู่รายการนะฮะโอเค ตอนนี้เราจะมาจัดครัวให้เหมือนเดิมนะครับ
อืมอืมอืมค่ะ
ล้างจานนะคะล้างเอง
เราจะเริ่มล้างจานพี่เมียยืนดัง
โอ้ขอโทษทีค่ะ
พนักงานคนนี้ใส่กางเกงตูดเป็นตูดเว้าเป็นเว้าจริงๆเลย
อืม
ทำไมไม่เอากางเกงขาลงมา
ไหลนะ ก็จะมีนี้ค่ะจาน
โอเคพอครับพอพอ โอเคพอเสร็จแล้วก็จะมา ทำการ สิบเต็มสิบคะแนน
ว้า
เอาไป
ว
เย้
ว้าว
สิบเต็มสิบก็แบบนี้เย้
ว้าว อ่ะแล้วลาผู้ชมไปก่อนทำไงครับ
นี่หนึ่ง
บายบายค่ะ
รายการอะไรครับรายการอะไรครับ
หอมชวนหิว
ฮะ
หอมชวนหิว
หอมชวนหิว
ว้าว